แล้ว น้ำยางเป็นยังไงคะเข้มข้นขึ้นไหม
ก็คนครับ
ได้น้ำหนักมากขึ้นไหม
น้ำหนัก
น้ำหนักขึ้นครับ
ก่อนที่เราจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ O2 เนี่ย คุณกรีดกี่มีดคุณเก็บครั้งหนึ่งแล้วแต่ละครั้งเนี่ยคุณไปขายเนี่ยได้กี่กิโลครับ
ก่อนใช้
ก่อนที่จะใช้
ก่อนใช้ก็ประมาณ140
ใช่
กิโล
140 กิโลต่อกี่มีดครับ
6 มีดครับ
6 มีดหลังจากคุณมาใช้ O2 ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง คุณภาพน้ำยางคุณภาพน้ำหนักขนาดไหนครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มนะแต่ ยังไม่รู้ผล 100% นะครับ
รู้สึกว่า
เพราะเพิ่งเริ่มต้น
อ๋อ รู้สึกว่าจะเพิ่มน้ำยางแต่ว่าคือ ลดไอ้ต้นยางที่กรีดลงไปไร่หนึ่งครับ
อืม
อ๋อจากสี่ไร่เหลือ 3ไร่อย่างนี้
อ๋อ จากสี่ไร่จาก4 ไร่ปีที่แล้วกรีด4 ไร่เหลือ3 ไร่
ปีที่แล้วกรีด4ไร่ปีนี้กรีด3ไร่
ครับ
น้ำยางปริมาณยังเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ได้มากกว่าปีที่แล้วครับ
ได้
ได้มากกว่าปีที่แล้ว
ได้มากกว่าปีที่แล้วอ๋อแสดง
3 ไร่มันได้มากกว่า 4 ไร่ปีที่แล้ว
ได้มากกว่า 4 ไร่
ได้มากกว่าที่เคยกรีด4 ไร่ปีที่แล้วเพราะปีนี้ไร่หนึ่งเนี่ยแบ่งให้ญาติ
<laughs> ให้
ไป
ครับ
ญาติ
กรีดแล้ว
ไปไร่หนึ่ง
ครับ
นะครับเรามากรีดแค่3 ไร่เนี่ยยังได้ผลผลิตมากกว่าปีที่แล้วที่กรีด4 ไร่
4 ไร่
ครับ
ทำให้คุณนพดลเนี่ย ได้เห็นคุณภาพของผลิตภัณฑ์ O2 ของเรานะครับ O2 ของเรานะครับช่วยเรื่องปัญหาเรื่องหน้ายางตายนึ่งได้ ถ้าหากคุณสามารถที่จะมาฉีดพ่นให้กับต้นยางเนี่ยประมาณ15 วันครั้ง นะครับ อัตราการใช้ ในสวนยางพาราของคุณคุณใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ ต่อ1ถังฉีดยาของเราเนี่ย
ก็ ห้า
5 ซีซี
5 ซีซี
ครับ
5 ซีซีต่อน้ำ
5 หนึ่งครั้ง20
จะลอนหนึ่งอ่ะไอ้ถัง
25 ลิตร25 ลิตรไหม
25 25
25 ลิตรนะครับอัตราส่วนก็คือ1 ซีซีต่อน้ำ5 ลิตร ฉีดพ่น เป็นฝอยบางๆให้กับลำต้นนะครับทั้งสองด้านและฉีดแบบนี้ทุกๆ15 วันจะทำให้ต้นยางเราสมบูรณ์ ฟื้นฟูได้ใบยางที่เคย เล็กๆนะครับหรือว่าเหลืองๆอยู่เนี่ยมันก็จะสดชื่นขึ้นดีขึ้นคุณใช้ปุ๋ย เคมีกับสวนยางปีหนึ่งกี่ลูกครับ
ประมาณ3 ลูกครับ
ประมาณ3ลูกนะครับประมาณ3 กระสอบ
ต่อครั้ง ต่อครั้ง
นะครับ
ถือว่าเยอะนะคะ 3 ไร่ 4 ไร่
ตอนนี้เรามี O2 ฟลาโวกาเม็ดนะครับเรามี O2 ฟลาโวกาเม็ดซึ่ง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมาช่วยเรื่องการปรับสภาพดินปรับปรุงดินให้ดินเนี่ยมีความสมบูรณ์ขึ้นให้ดินเนี่ยของเราเนี่ยนะครับ มี ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ดีขึ้นซึ่งจะปรับให้ดินเป็นกลางนั่นแหละนะครับทำให้พืชเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นแล้วต้นยางที่มีปัญหา เกี่ยวกับโรค ลาเสี้ยนดำนะครับก็จะ รากพืชก็จะดูดซับเอาสารโอทูฟาโบกาของเราเนี่ยนะครับไปบำรุงรักษาให้ โรคที่เขาเป็นอยู่เนี่ยทุเลาลงแล้วก็ดีขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆทำให้คุณสามารถกรีดยางได้ ใช่ไหมครับ คุณ นพดลนะครับ คุณพอใจกับตัวผลิตภัณฑ์ของเรากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ผมมั่นใจประมาณ50%นะครับ ถ้ามันดีขึ้นเรื่อยๆผมก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ จากที่คุณเพิ่งเริ่มใช้เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็สร้างความประทับใจให้กับคุณแล้ว
ครับ
นะครับต่อไปข้างหน้า O2 ต้องครองใจคุณได้แน่นอนนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่เหมือน เคมีทั่วไปของเราเป็นสารอินทรีย์ สามารถที่จะฟื้นฟูแล้วก็ขยายโครงสร้างของต้นยางได้ทำให้ยางสมบูรณ์ยางที่เคยมีปัญหาเรื่อง ยางไม่กินปุ๋ย นะครับยางเป็นโรคหน้าตายนึ่ง ก็จะฟื้นฟูกลับมา สามารถที่จะบำรุงรักษาให้กลับมากรีดใหม่ได้ เพียงแต่ต้องให้คุณ นพดลเนี่ย เอาใจใส่กับต้นยางของเราให้มากหน่อยนะครับ มีการบำรุงรักษาตามสมควรมีการเอา O2 Super Premium ของเราเนี่ยมาฉีดพ่น นะครับ ต่อไป เราจะมีวิธีการสาธิตการฉีดพ่นนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ชมโดยคุณนพดลเองนะครับเพราะคุณนพดลเนี่ยเป็นเกษตรกรคนเก่งของเราซึ่งเคย ใช้ O2 ของเราแล้วประสบความสำเร็จแล้วนะครับระดับหนึ่ง คุณนพดลบอกว่าถ้า O2 ใช้แล้วได้ผลไปข้างหน้าเรื่อยๆเขาใช้ไม่หยุดอยู่แล้วนะครับ
โอทูโอทูโอทูยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย เกษตรกรโอทู
O2 ของเราเยี่ยมไหมครับ เยี่ยมครับ ท่านผู้ชมครับ
โอทูฟาโวเจน
วันนี้เราพาท่านมา
มันเป็นของด
นำท่านมาชีม
ที่คุ้มลง
สวน ไร่มันสำปะหลังนะครับ ของคุณ อ้วนโคประโคนต้องบอกว่าเป็นของคุณอ้วนโคประโคนณปัจจุบัน ปลูกมันสำปะหลังอยู่ที่นี่กี่ไร่ครับคุณอ้วน
50 ไร่ครับ
50 ไร่ได้หัวมัน ขนาดนี้นี่มันพันธุ์อะไรครับ
89ครับ
โอ้โห ดูลักษณะการดึง โอ้โห น่ะ มันหัว สวยมากนะครับเป็นหวีๆเลย ใหญ่มากอ้าวยกให้ดูหน่อยยกให้ชมหน่อยโอ้โหนี่ขาดไปครึ่งหนึ่งนะเนี่ยและอีกครึ่งหนึ่งอยู่ข้างในดิน นะครับอันนี้อีกครึ่งหนึ่งอยู่ในดิน นะครับส่วนใหญ่มันของเราจะขุดได้เป็นหวีๆอ่ะหยิบให้ดูหน่อย ยกให้ดูหน่อยยกให้ดูหน่อย
คนงานขนมเลยคุณ แกมือ
คุณอ้วนยกให้ดูหน่อย คุณอ้วนยกให้ดูหน่อย ยกให้ดูหน่อยที่ว่ามันเป็นหวีแบบนี้จริงๆไหมนะครับเนี่ยมันเป็นหวีมากมายเลย นะครับ สวยมากสวยมาก
จับต้นนึงแน่หนูไปแล้ว หนูเอากระแจอยากยอดมันจะตู้ชวนแล้ว
เอาคุณตาเอาคุณตามา เอาคุณตามา คุณตามา
ชวนล่ะ
ว่ากุลใหญ่
ไม่เจ๊ยมสลบมันได้
อึบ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  โอ้โห โอ้โห
เอาอย่าตู้ชวนใจ
เอาอย่าตู้ดึงดูเลยโอ้ยขาดหัวนี่
ตู้ชวนแล้วนะ
เอาขาดก็ดึงเข้ามา ดู
นี่ต้นนี้ให้อย่าตู้
โอ้โหยกขึ้นมาดูยกขึ้นมาดู ยกขึ้นมาดูหงายดูโอ้โห มันสำปะหลัง โอ้โห สวยมากสวยมาก
คุยคุย
เอา ขยับหน่อยเอาฮึบ
นับ
เอา ยกดูยกดู ยกดูยกดูหน่อยยกดูหน่อย โอ้ยอย่าห่วงเห็ดดิ เห็ดเอาวางไว้ก่อนเอาโอ้โห เอายกเอายกเองยกเอง ยกสองมือสองมือ โอ้โห สวยมาก
เอายกแล้วลงทำไม
ยกเอาไว้ยกค้างไว้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โห เอาเขานะขอรูปหน่อยขอรูปหนึ่ง ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
20 กิโลนะเนื้อมาดูนะ10 กิโลบ้างนี่
อยู่กับคุณ
ถามว่าประมาณ10 กิโลนะนี่
ครับ นะหัวใหญ่มาก หัวดกหัวใหญ่อ้าวตา นะโอ้โห แต่หัวใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย
มีดินเยอะๆปุ๋ย
นะครับ
2 ไร่เขาก็ได้ตั้ง30,000 กว่านี่ประมาณ2 รถ
นะครับเนี่ยที่
นี่แหละนี่ประมาณพื้นที่2 รถฮะ ยี่รถละ12 ตันกว่า
รถละ12 ตันกว่า นะครับ
คิว
ขอ
ได้ครับนี่ติดต่อคุณบัวพานะครับ
ให้ได้คนละนิดละหน่อยได้กลัวย้ายมาทางนี้ไม่เต็ม
นั่นแหละ
คนละ100 200ต้นแค่นั้นได้
นะครับ
ไปเยอะเอาไปไม่ได้เพราะเอารถ
เอารถตู้มา เดี๋ยวเอารถปิกอัพใส่ไปเดี๋ยววันไหนหาโอกาสเอา
ยังขอซื้อเลย
เขาจะปลูก
เกษตรที่ไหนมาเกษตรมงคลน่ะมาขอต้น30ต้นนะเฮีย
เหรอ
เกษตรมงคล
มาขอไปแล้ว
ให้เขา
ขอซื้อแล้วขอ
เขาซื้อเอาเอง
บอกไปคุยกับเฮียเรียกซื้อโอทูไปใช้กับยางก็ยังไม่เชื่อ ต้องไปบอกขอกับเฮียเอาไปแล้วบอก
ยัง
บอกไปขอกับเฮีย
ไปมาหาเมื่อเช้านี่
บอกไปขอเขาเฮีย
เพราะว่า
จะได้ขายปุ๋ยให้ด้วย
ไป
ใช่
หาเฮียไง
ไปแนะนำตั้งหลายทีไม่ยอมซื้อสักที
ต้องเปลี่ยนกันเนาะ
โอทูนะ
ตามมงคลนี่แหละ
ตามมงคล
แค่โผล่มาทาง
เอ้ามีพันมันแบบนี้มาจากไหนผมเอามาจากโคราช
ยังไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอีก ทำไมเขาไม่เคยเห็นบอก
เขาไม่เคยเห็นเขาไม่รู้จักหรอก เพิ่งจะรู้ปุ๋ยบงปีที่แล้วเอง
น่า
ครับเราจะเห็นกันชัดๆนะครับท่านผู้ชม ว่า เกษตรกร ขุดมันสำปะหลัง สวนเนี้ย เห็นกันจะเห็นกันชัดๆเลย ออกมาเป็นหวีๆทุกต้นนะครับสมบูรณ์มาก มันสำปะหลัง ที่นี่ใช้ O2 Super Premium Organic นะครับ ทำให้เราได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับ มันสำปะหลังสวนนี้ของคุณอ้วน โคประโคนนะครับ
ที่แฟนจะเปิดร้าน ที่อะไรอ่ะ เวลาถูก ยาลองใช้ปุ๋ยด้วย
ลองพื้นนะครับลองพื้นด้วย O2 ฟลาโวก้าเม็ดนะครับ แล้วก็แช่ท่อนพันธุ์ แล้วนำมาปลูกนะครับ1 เดือน ฉีด1 ครั้ง เชิญชวนท่านผู้ชมหน่อยคุณอ้วน
ชวนพี่น้อง เกษตรกรทั่วประเทศเลยครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์พวกโอทูนี้ช่วย ให้มันสำปะหลังหัวใหญ่มากเลยครับ
หัวใหญ่หัวดก
หัวใหญ่หัวดกแล้วก็สวยงามมากเลยครับ
หัวดี ได้น้ำหนักดี
ได้น้ำหนักดีด้วยไร่หนึ่งได้เป็น10 ตันครับ
ได้ไร่หนึ่ง10 ตันขึ้นไปนะครับทำให้เรามี คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับ
เพราะว่าทุกวันนี้การเกษตรทุกวันนี้ต้องเอาพวกโอทูนี่แหละช่วยนี่ครับ
นะครับจะได้ช่วยกันทำเกษตรให้ก้าวหน้าต่อไป
ครับเพราะว่าการแข่งขันตลาดทั่วโลกทุกวันนี้แข่งขันกันแล้วครับพวกไออาเซียน
ต้อง ครับเชิญชวนหน่อยเชิญชวนเยอะๆหน่อย
เชิญชวน เกษตรกรทั่วประเทศนะครับมาใช้โอทูผลิตภัณฑ์โอทูของเราดีมากเลยครับ
ครับ
ถ้าใช้แล้วคุณจะติดใจครับเพราะว่าสินค้าตัวนี้มันเยี่ยมจริงๆครับ
ครับ
โอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย เกษตรกรโอทู
โอทูเยี่ยมไหม
เยี่ยมครับ
โอทูฟาโวเจนนั่นเป็นของดีที่คุ้มลงทุน พืชผลโตไวสมบูรณ์เพิ่มคุณภาพปลอดสารเคมี